และเรามีภารกิจจะไปแจกนะคะ ยา วันนี้กับรายการคนค้นเบียร์นะคะ
คนเบียร์
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflow Ava ก็วันนี้นะคะ ทุกคนดูบนโต๊ะมีอะไรมองดู เอวาจะประมูลเหรอเอ้ยไม่ใช่ แน่นอนจะเอาไปแจกคนค่ะ วันนี้เอวามีภารกิจกับใครรู้ไหมให้ทาย ติ๊กตอกติ๊กตอก พี่เบียร์ใบหยกค่ะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะขับรถมารับเอวาเลยนะคะ ถึงที่บ้านเลย วันนี้พี่เบียร์จะมาหาที่บ้านค่ะ และเรามีภารกิจจะไปแจกนะคะ ยา นี่เห็นชุดไหม จริงๆอ่ะทำไว้เยอะมากนะคะ มีประมาณ สองร้อย กว่าชุดนะคะ ที่เหลืออยู่ในกล่องในลังนะคะ เอาขึ้นมาข้างบนไม่ได้เพราะโต๊ะไม่ใหญ่พอนะคะ วันนี้เอวาก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะอย่างที่รู้ว่าเอวาชอบทำคลิปการให้มากๆ แล้ววันนี้นะคะ เอวากับพี่เบียร์เนี่ยจะไปแจกให้กับคนกวาดถนนนะคะ คนกวาดขยะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังจะมีร้านของพี่เบียร์ก็ร่วมด้วยนะคะ ร้านเจ๊แดงนะคะ ที่ทำคอหมูย่างที่อร่อยมากๆ มีหน้ากากนะคะ แน่นอนช่วงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ หน้ากากอนามัย เพราะเอวาเห็นพี่ๆหลายคนเนี่ย บางคนก็ใช้หน้ากากเก่าแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ hand gel นะคะ เจลแอลกอฮอล์สูงถึง เจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยี่ห้อแฮนนาร่านะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นของบริษัทที่บ้านเอวาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ล้างแล้วเนี่ยมือไม่แห้งแล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างดีค่ะ อันต่อไปเห็นว่าพี่ๆหลายคนปวดหลัง เอวาไปถามมาแล้วจริงๆไปถามว่าแบบเออไปถามคนสวนนะคะ แบบป้าสมปองว่าชอบอะไรมากที่สุด ป้าสมปองบอกว่าชอบนีโอติก้าบาร์ แล้วก็ไดฟิลีนนะคะ อะไรที่ช่วยเรื่องปวดเมื่อยนะคะ เพราะว่าคุณป้าต้องแบบก้มเยอะ พี่คนสวนหรือว่าพี่ทำความสะอาดก็ต้องก้มเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เลย และอีกอย่างหนึ่งเขายืนทั้งวันด้วยเขาจะปวดเมื่อยง่าย นี่นะคะ แก้ววิงเวียนนะคะ เป็นยาดมท่านเจ้าคุณค่ะ มีหลายสีให้เลือกเลย <laughs> แล้วก็แน่นอนนะคะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยโอกาสที่ยุงจะกัดเยอะมากๆนะคะ แอนตาแกนก็จะเป็นยาทาแก้แพ้ยุงกัดแมลงกัดต่อยได้ดีมากๆ ไม่คันแล้วก็ไม่ทิ้งรอยด้วยค่ะ อันนี้เอวาใช้ประจำ แล้วก็แน่นอนซาร่า โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะสำคัญมากๆเลยช่วงสถานการณ์แบบนี้ต้องมี และทั้งหมดที่เห็นตรงนี้นะคะ จะบอกว่าสี่สาวช่วยกันแพ็คหมดเลยนะ ทุกคนเลยค่ะ ทั้งพี่ยอม พี่หยอมเอวา แล้วก็เอิญค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่า เอวาแบบมีคำถามจะถามพี่เบียร์เยอะมากเลยนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าพี่เบียร์จะเอารถอะไรมารับ นี่พูดจริงๆเอวาไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าจะได้ collab กับพี่เบียร์วันนี้นะคะ แล้วก็เอาของไปแจกได้ทำสิ่งดีๆด้วยกัน ก็ขอให้พระอาทิตย์ทุกดวงอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ บุญนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีแต่รอยยิ้มสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ และไปดูกัน เดี๋ยวรอพี่เบียร์มาถึงบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เบียร์โอ้โหนี่รถอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถเอเลี่ยน
โอ้ หนูเกิดมาหนูไม่เคยเห็นรถแบบนี้เลยค่ะจริงๆอุ้ยเท่มากเลยอะทุกคนหนูก็ติดตามพี่เบียร์อยู่
เดี๋ยวพานั่งเดี๋ยวพานั่ง ดูเหมือนกัน
ดูจริงเหรอคะ
ดูคลิปเหมือนกัน
เห็นเอาจริงด้วยเห็นคอมเมนต์อยู่น่ารักมาก
ใช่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 
มีคนส่งมาเยอะมากอยากให้ collab กับพี่เบียร์ใบหยก
ครับ รู้เปล่า
ทำไมอะ
คันเนี้ย ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนนั่งเลยนอกจากเจ
จริงเหรอ
นี่คนแรกนะ
โอ้เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
นี่ในฐานะน้องสาวไงแต่ว่าก่อนเป็นน้องสาวเนี่ย
ค่ะ วันนี้ต้องทำอะไรยังไม่รู้เลยอะเราจริงป่ะ
คือพี่ต้อง test ก่อนนะ
เทสอะไร
test ว่าโอ้บ้านใหญ่โตเงี้ยลำบากได้ไหม อันนี้พูดตรงๆอ่ะคนอาจจะเห็นว่าเออเนี่ยเอวาแบบบ้านใหญ่นี่นั่นเงี้ย
โอ้โห
ไปทำงานไหวไหม
อ่า
ลำบากไหมอ่า ลุยไหมอย่างนี้ดิอ่ะ
ลุย
เห็นได้ข่าวคนก็บอกว่าเป็นคนลุย
ลุยมาก
ลุยมากอยู่แล้วเราไม่เชื่อเราต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองไง
เอาก็คือตอนแรกได้ยินคนอื่นพูดไม่เชื่ออาจจะแบบอาจจะแบบเรียกว่าอะไรอาจจะชมเฉยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อยังไม่
อ่าใช่นึกว่าชมนึกว่าอวยไง อ่า
ที่เขาพูดสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเอ๊ะต้องมาดู
แน่นอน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 
ได้เลยค่ะก็วันนี้จะแสดงให้เห็นว่าเอวาลุยแน่นอนและพร้อมที่จะเป็นน้องสาวของพี่เบียร์ใบหยกนี
อ่า ได้ พี่มีอยู่สาม่คนแล้วนี่เป็นสี่คนนะเนี่ย
คนที่สี่
โอ้ปวดหัวมากเลย ปวดหัวมากเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
อ่ะเปิดประตูเลย
เปิดประตูยังไงอะคะ
ต้องเปิดประตูต้องเปิดประตูเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เปิดได้
อุ้ยเก่งมากเนี่ย
อุ้ยมีปุ่มตรงนี้อะ
ไวมากนะคนอื่นเปิดไม่ได้
มีปุ่มตรงนี้คือไม่คือกดเองแล้วมันขึ้นเลยค่ะ
ใช่ใช่ครับเด้งครับเด้ง
ว้า
เดี๋ยวรู้ป่ะนั่งไงให้มันให้มันสบายสุด
ว ไม่รู้ค่ะ
นี่ไม่ได้ใส่กระโปรงใช่ไหมขอโทษใส่ปะ
ไม่ได้ใส่ค่ะไม่ใส่กระโปรงใส่กางเกง
ไม่ได้ใส่ใช่ไหม คือจริงๆอ่ะมันต้องนั่งอย่างนี้ถอยแล้วก็นั่งปึ๊บอย่างนี้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดจะมัดทะแมงก็ก้าวขวาก้าวเข้าไปเลยนั่งได้เลย
อ๋อ
มันจะไม่ชนข้างบนนี้ครับ
มันดูแพงมากเลยหนูไม่กล้าเอาเท้าเหยียบเลยอะหนูกลัวทำให้เท้าเปื้อน
นั่งไปเลยนั่งไปเลยรถมีไว้ใช้ รถมีไว้ใช้นั่งไปเลย
ทำให้รถเปื้อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนั่นแหละ
ว้าว
ลำบากไหม ก็ไม่ลำบากเนอะ
หนูรู้สึกเหมือนแบบ เป็นเด็กทารกอยู่ในไข่อะเอ้ยเด็กทารกไม่อยู่ในไข่นะรู้สึกเหมือนเป็นอยู่ในไข่อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะไปงั้นเราไปดีกว่า
โอเคค่ะ let's go
ครับปิดประตูให้น้องสาว ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ หนูนั่งรถคันนี้แล้วหนูรู้สึกเหมือนแบบ
เหมือนอะไรครับ
หนูอยู่บนพาเหรดอะที่ทุกคนมองอะแต่คือเราไม่เห็นคนมองอะแต่หนูมั่นใจว่าตอนนี้ทุกคนต้องมองอยู่บนรถคันอื่น นี่มีปาปารัสซี่ <laughs> เราก็ขับไป
เราก็ไม่ต้องมาสนใจเราก็ขับไป คือพี่เป็นคนชอบรถ
อืม
ก็เลยเลยแบบชอบรถอะไรแบบเนี้ย เราทำงานหนักๆมาแล้วก็เหมือนให้รางวัลชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
มันจะได้แบบ ชีวิตจะได้ครบทำงานอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเราคิดอย่างนี้
อืม
เออ
เพราะเหมือนแบบเราก็ต้องเหมือนทำความฝันด้วยใช่ไหมเหมือนโกเพราะว่าพี่เบียร์ชอบ
ใช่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 
รถ พี่เบียร์ก็เป็นไอดอลให้คนอื่นที่เขาชอบรถให้แบบเอ้ยวันหนึ่งนะให้ตั้งใจทำงานให้แบบ
อ่ะน้องๆเขาก็แบบอยากอยากมีรถบ้างอะไรบ้างไงใช่ไหมก็เลยแบบ
อืม ค่ะ
พี่ก็บอกเออต้องทำงานไม่ใช่เที่ยวอย่างเดียวไม่ได้คนเราเนาะอืม
อืม ต้อง work life balance
ใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนพี่เบียร์ทำงานหนักแล้วก็เลยให้รางวัลตัวเองเป็นคันนี้
ใช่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 
นี่เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเลยไหมคะพี่เบียร์ที่พี่เบียร์เคยแบบให้ตัวเองอะด้วยรถคันเนี้ย
อุ้ยไม่หรอกพี่ว่ารางวัลของพี่คือครอบครัวมากกว่านะ
อ๋อ น่ารักค่ะ
มีมีแบบมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย
ลูกน่ารักมากเลยน้องริวใช่ไหม
เร็วเร็วเคนเร็วเคนเร็วเคน อันนี้ไม่
อ๋อเพราะเดี๋ยว
ทุกคนอันนี้ไม่ได้เตรียมนะ พี่ไม่มีค่าทางด่วนอะมีตังค์ปะ
โอ้ได้ค่ะมี
นี่เราเช็คกันนะครับน้องมี น้องมีตังค์ไหม เพราะไม่งั้นน้องจะต้องขอแต่ตังค์พี่ เราเช็คก่อน
มียี่สิบบาท
นี่ใช้จริงๆเอาจริงๆมีเท่าไหร่เนี่ย
พูดจริงไม่มีจริง
ไม่ไม่มีเมื่อกี้ ต้องเติมตังค์มีปะ
โอนได้ไหมคะ
โอนไม่ได้สิเดี๋ยวนะ
สวยแหละ
ทุกคน
ทุกคนพวกเราช่วยด้วยอันนี้ไม่ได้เตรียมนะไม่มีคือหนูว่าเป็นคนแบบ
ตังค์ตังค์ไม่มีจริงๆไม่มีตังค์เอ้าใครอยากดูใครอยากดูเป๋าตังค์เอวาบ้าง
ทุกคนค่ะ
เปิดมีตังค์เท่าไหร่มียี่สิบไม่มี เอวาก็ไม่มี
ไม่ใช่คือปกติหนูใช้บัตรไง
พี่ก็ไม่มี
ทำไงดีโอนได้ไหมคะใช้บัตรเลยเหรอ
ใช้การ์ดแล้วกันครับ
จริงเหรอคะได้เหรอ
ได้ได้ได้
ว้าว so cool พี่เบียร์หนูมีคำถามชาวจะถามพี่เบียร์อันแรก
คำถามเชาเลยเหรอ โห
<laughs> คำถามกวนอ่ะ
อ่าว่ามา
เอาสองอันนะ
ว่ามา
รู้ไหมคะว่าความเหงาเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรอ่ะ
พี่เบียร์อย่าคิดเยอะมันเป็นคำถามชาวมันคือคำถามชาวแบบคำถามกวนๆคำตอบจะไม่ใช่อะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับความรู้อะค่ะไม่ใช่อะไรที่มีสาระ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่
ความเหงาเกิดจากตัวเรา
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
ไม่ใช่มั้งใช่ป่ะ
ผิด โอ้
ไปนะซิ่งนะ
ว้าจริงเหรอใช่เหรอ พอแล้ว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  พี่เบียร์กลัว
วันนี้เตรียมเอง
Oh my god
<laughs> อ่าโอเคมาเบา
หนูรู้สึกเหมือนหนูอยู่บนรถไฟเหาะอ่ะโอ้หัวใจจะวาย โอ้ทุกคนหัวใจเต้นแรงมากเลย
ๆอืม
โอเคคำถามหนูพี่เบียร์ยังไม่ตอบเลยพี่เบียร์อย่าเปลี่ยน
เหงาเกิดจากตัวเรา ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่ยอมแพ้ไหมคะ
อะยอมแพ้อะ
เหตุเกิดจากความเหงา
โอ้ย
ที่ไม่รู้ว่ารักเธอเท่า
ใครจะตอบถูกเรา
เอวาเก่ง
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> เอาอีกอันนึงไหมคะ หรือว่าพอแล้ว หนูถาม
เอาอีกได้มามา
อีกอันนึงจริงเหรอ
มา
โอเค อันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะถามคำถามพี่เบียร์แล้ว
ได้
วันนี้กับรายการคนค้นเบียร์นะคะ เราจะมาถาม
คนคนเบียร์มาเลย
<laughs> คนค้นคน
มาเลย
โอเค เอ่มอืมเราจะถามว่า พอลล่าตกลงไปในน้ำ แต่ทำไมผมไม่เปียก
พอลล่าเทเลอร์นะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นชื่อที่หนูแต่งขึ้นมาเองอ่ะสมมุติพี่เบียร์ตกลงไปในน้ำ
อ๋อพอลล่า
แต่ทำไมผมไม่เปียก
ก็ตกไปแค่ตัวมันไม่ได้ลงหัว
ไม่ใช
หัวไม่ลง่
<laughs>
อะยอมนะไม่มีทางตอบถูกกับพี่
เพราะว่าผมยืนมองดูอยู่ข้างบนไง
ตายแล้ว
บนไง
ตายแล้ว
<laughs> หนูอยากถามพี่เบียร์ค่ะ หนูเตรียมคำถามมาเยอะมาก
ได้ครับ อันนี้จริงๆหรือกวนๆ
เอาจริง เอาจริง อันนี้จริงอะชีวิตเกี่ยวกับชีวิตพี่เบียร์ <laughs>
เอาจริงๆนะจริงๆนะ ไม่มีเหงานะ ไม่มีเหงานะ
หนูอยากรู้ว่าพี่เบียร์แบบเกิดมาก็มีพร้อมทุกอย่างอะเนาะ แล้วอยากรู้ว่าอะไรในชีวิตที่พี่เบียร์ว่ายากที่สุดค่ะ
คือจริงๆถามถามว่ามีพร้อมไหมมันก็คนเรามัน
ตั้งแต่เกิดมา เออแต่อันนี้หนูเข้าใจนะ หลายคนจะคิดว่าแบบมีเงินคือความสุขมีทุกอย่างจริง ๆ มันไม่ไม่ใช่ใช่
เออทุกคนมันมีปัญหาหมดทุกคนเนาะใช่ไหม
ทุกคนมีความทุกข์และปัญหาของตัวเองจริง
เออ ใช่แต่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงใช่ไหม
ๆอืม ใช่
คำถามว่าอะไรนะลืมละ
<laughs> คำถามคืออยากรู้ว่า สิ่งที่พี่เบียร์ผ่านในชีวิตที่พี่เบียร์รู้สึกว่าแบบยากที่สุดที่ผ่านมา
เริ่มงานครั้งแรก
เริ่มงานครั้งแรก
เริ่มทำงานครั้งแรกตอนที่อายุเด็กกับเอวาย
โอ้อายุเท่าไหร่คะ
อุ้ยก็จริงๆพี่เริ่มทำงานตั้งแต่ตั้งแต่สิบกว่าๆ
อื
แต่ว่าไปเข้าประชุมกับคุณพ่อบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าทำงานจริงๆเลยเนี่ยก็คือเรียนจบปุ๊บทำงานเลยประมาณยี่สิบสี่อะไรเงี้ย
ม ค่ะ อืม อืม
ก็อันนั้นยากสุดเพราะว่าเราอายุน้อยแล้วก็เราไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
อืม
เราไม่รู้จะวาง position ยังไงเพราะว่าเราก็เป็นเอาว่าตามตรงเนาะเราก็เป็นลูกคุณพ่อ
เออใช่
ลูกประธานอ่ะอ่าเราเรา
ไม่รู้จะวางยังไงให้เข้ากับพนักงานด้วยให้แบบ
เออ ใช่ เราเล่นมากไปไหมเราหรือว่าเราจะวางมาดฟอร์มไปจะดีไหมซึ่งพี่ก็เลือกที่จะแบบไม่วางมาด
เออ อืม
นะครับแล้วก็ไปแบบเข้าไปอยู่จุดกับทำโรงแรมไงเข้าไปเป็นแม่บ้านเข้าไปเป็น
อืม อ๋อ ก็คือทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยให้รู้ทุกให้รู้ทุกแบบ status ใช่ไหม
reception ใช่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  อ่ะปูปูเตียงเป็นอะไรเป็นอ่ะ
โอ
มันก็มันก็สนุกดีเราเราก็จะได้แบบรู้สึกว่าแบบคือจริงๆคนชอบบอกว่าคนที่มีธุรกิจส่วนตัวไอ้ยธุรกิจที่บ้านเนี่ย
้ดีมากเลย อืม อืม
ถ้าไม่เคยไปทำข้างนอกเนี่ยจะไม่รู้ประสบการณ์จะไม่มีประสบการณ์แต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ออกทำข้างนอกแต่เราทำข้างในแต่เราทำจุด
อืม ใช่
พี่ว่ามันก็น่าจะโอเคแต่ตอนนั้นยากครับยากยากสุด
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่แล้วหน้าร้านเจ๊แดงสามย่านตำนานความอร่อยแห่งสามย่านค่ะ
ครับ
วันนี้พี่เบียร์มีภารกิจบอกว่าจะให้เอวาเนี่ยมาดูว่าเป็นน้องสาวพี่เบียร์ได้ไหม
มาทดสอบหน่อย
มาเป็นเด็กฝึกงานที่นี่ครึ่งวัน
ใช่ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นอาจารย์แล้วกันนะ อาจารย์ชัด
อาจารย์คะสวัสดีค่ะโอ้
โอเค เป็น เป็นผู้จัดการของของเจ๊แดงครับ
อันนี้คืออาจารย์โอ
ครับคือวันนี้เขาจะมาเป็นน้องสาวผม
้
ได
แต่ว่าผม้ต้องทดสอบก่อน ลุยไหม ทำงานเป็นหรือเปล่า จะมานอนเป็นน้องสาวเราเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้
สบายสบายไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ใช่สไตล์ของพี่เบียร์ใบหยก
งั้นเดี๋ยวให้หั่นหมูกระจำส้มตำแล้วกัน
ได้ไม่มีปัญหา
อ่ะ อ่ะ ลองดู
ได้ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมลุยแล้วค่ะ
นั้นเชิญด้านนี้เลย
อู้คือตอนนี้นะคะ พี่เบียร์ส่งเอวามาห้องเชือดนะคะ <laughs> ก็คือห้องอาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาทำส้มตำแล้วก็มีหั่นคอหมูย่าง
ใช
นี่ก็คือ่อาจารย์นะคะ ปรมาจารย์ชัดนะคะ วันนี้
ได้เลย
จะมาเป็นคนสอนเอวาว่าจะรอดไหมในการเป็นน้องสาวพี่เบียร์
ถ้าเกิดผิดอ่ะพี่ชายจะดุนะ
ที่อะไรนะคะ
ถ้าเกิดผิดพี่ชายจะดุนะ
พี่ชายจะเขามองแบบน่ากลัววะ
อ้าว ก็อยากจะเป็นน้องสาวเรา
ยืนมองแบบ
ใช่ไหม
นั้น
กลัว
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราใส่ถุงมือกันก่อน
ล้างมือหรือยัง
ค่ะ
อ่าล้างมือด้วยเดี๋ยว
ล้างมือในห้องน้ำค่ะแต่ว่าเดี๋ยวล้าง
ล้างมือหรือยัง
ล้างมือด้านนี้เลย
อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่ถุงมือค่ะ เพื่อความสะอาดชึบชึบชึบโอเค
เบื้องต้นมันก็จะไม่เยอะอันระดับแรกเลยเราก็จะใช้เป็นพริกสดก็คือพริกขี้หนู
พริกหมู
สด ใช่เป็นใช้เป็นพริกขี้หนูสดเลยก็คือ
ขี้หนู
และนี้ตามสูตรของป้าแดงเลยก็คือหลักๆเลย
ค่ะ
standard เราก็ใส่
อุ้ยนี่แอบบอกสูตรเลยอะ
นี่ค่ะเราก็ใส่เลยสี่เม็ดแบบรสชาติกลางๆสี่เม็ดอ่ะเราก็คัดพริกขี้หนูสวยๆใส่ลงไปอ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเทียมโอเค
<laughs> ค่ะ <laughs>
ใส่กระเทียมอ่ะคุณเนมา
ค่ะ
ตำให้แหลกพอประมาณ
ตำให้แหลกพอประมาณ
ค่อยๆตำนะระวังกระเด็นอ่าโอเค
ค่ะ
แล้วต่อไปเราก็ใส่ในส่วนของน้ำมะนอ่าน้ำมะขามน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลา
ค่ะ อืม
โอเคฮะ อันนี้ก็ตามนี้ได้เลยอันเนี้ย
มีเพน
สองกระบวย
สองกระบวยก็คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เลยเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวให้น้องนะครับ
อืม
โอเคสอง
สอง
น้ำปลาหนึ่งแล้วก็น้ำมะนาวหนึ่งใช้กับใส่นี้ได้
น้ำปลาใช้อันนี้อันเดียวกันเหรอคะน้ำปลาหนึ่ง่
ได้เลย ใช
แล้วก็น้ำมะนาวหนึ่ง
น้ำมะนาวน้ำมะนาวประมาณครึ่ง
ใครอยากเปิดร้านแข่งกับใครอยากเปิดร้านแข่งกับพี่เบียร์ก็ได้นะคะนี่คือบอกสูตรแล้ว
ประมาณครึ่งหนึ่งโอเคอีกนิดหนึ่งก็ได้จ้ะโอเค
<laughs> โอเคค่ะ
ขาดไม่ได้ก็จะเปรี้ยวหวานเผ็ดอ่ะ
ค่ะ
หน่วยก้านใช้ได้ หน่วยก้านใช้ได้
น้ำตาลปี๊บ
เฮ้ย ทำงานที่นี่ได้แล้ว
ใช้ได้ใช้ได้อยู่
น้ำตาลปี๊บเลย
กี่ช้อนเหรอคะ
หนึ่งช้อนประมาณครึ่งช้อนอ่ามันก็จะเหนียวนิดนึง
อู้หนูชอบน้ำตาลปี๊บ
โอเค แล้วก็ทำการละลาย
คนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ คนแล้วก็ตำ
อ๋อ
ให้น้ำน้ำปลามันละลายเข้าแบบซึมเป็นเนื้อเดียวกัน
ให้เขาละลาย อืม
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศใส่หนึ่งลูก แล้วก็กุ้งใส่เข้าไปเลยจ้ะ
และนี่คือส้มตำสามย่าน by เอวา
บายเอวา
จะผ่านไหมเออตื่นเต้นมาก
กินปุ๊บท้องเสียวิ่งลงน้ำใส่พริกกี่เม็ด
ยี่สิบสี่
พูดเป็นเล่น นี่เป็นน้องสาวยังไงเนี่ยทำไมไม่รู้พี่ชายไม่กินเผ็ด
อู้อันนี้หนูใส่น้อยหนูรู้ไม่กินเผ็ดไงหนูใส่แค่สี่เม็ดเอง
หรอ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
ห้าเม็ดอุ้ยชิมแล้วตื่นเต้น
ชิมสิ
ผ่านไหมคะเชฟหรือว่าหนูจะต้องกลับบ้านแล้วคืน และคืนผ้ากันเปื้อน
อืม แซ่บแซ่บ
เอออร่อยไหมคะ
แต่จริงพี่ชอบรสชาติเผ็ดป่ะ
ชอบเผ็ดเผ็ดเอ้า
เผ็ดป่ะ
แล้วบอกเผ็ด นี่ห้าเม็ดเองนะคะ
เริ่มเผ็ดละเมื่อกี้ยังไม่เผ็ดเลยผ่านครับผ่านผ่าน
ผ่า น
เอาเมนูต่อไป
เมนูต่อไป mission ที่สองคือจะต้องหั่นคอหมูย่างค่ะ
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองหั่นกันเบื้องต้นเนี่ย ก่อนจะหั่นให้ลูกค้าทาน
ต้องหั่นให้สวยอ่ะ
ถ้าหมูหั่นไม่ถูกลายมันจะเหนียวเคยเคยสังเกตไหมเราเคยทานหมูแล้วแบบมันเหนียว
อ๋อ อ๋อ
texture ก็ไม่ได้
อ่า texture ไม่ได้จริง
texture ไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งพวกนี้จะโดนนายบ่นบ่อยมาก นายจะบ่นบ่อยมาก
จนตอนนี้ชำนาญแล้วจนตอนนี้เป็นปรมาจารย์และเป็นครูแล้ว
ๆใช
ปรมาจารย์แล้ว
เพราะ
่
ปรมาจารย์แล้ว
โดนบ่นบ่อย
เบื้องต้นอ่าเนี่ยคือลายหมูถ้าเป็นอย่างเงี้ย้
จนเก่ง อู สวยมา
อ่า
ก
ลายจะได้แล้วก็จะนุ่ม อืม หั่นไปด้วยความที่ว่า
โอ้น้ำลายไหลเลย <laughs> คือน้ำลายอยู่ค่ะ
อ่า
ว้าว ดูดีมาก
อ่า
โอ
นี่คือป้ระมาณของเราเนี่ยว่าถนัดข้างไหนข้างขวาไหม
ขวาค่ะ
โอเคจ้ะอ่าหั่นลายด้านนี้ได้เลย
โอ้โห
หั่น
กลัวอันนี้แหละหนูหั่นไม่เก่งอ่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
อ่าดูหน่อยดูหน่อย
อ่ะ
แต่นี่คือแบบชิมมายี่สิบปีแล้วอะ
ต้องต้องจ้องหน่อยต้องจ้องหน่อยกดดันไหมกดดันไหม
กดดันอย่างนี้เหรอคะ
จ้าได้จ้ะ ลงไปเลย
อะไรก็ตามอย่าโดนนิ้วตัวเองนะลูก
อย่าโดนนิ้วด้วย เพราะต้องพาไปหาหมอ
จริงๆ
โอ้สวยอยู่นะ
โอ้ยได้สวยงาม
อืมใช้ได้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 อยู่
เออหนูมาทำงานที่นี่ได้แล้วไม่ต้องเป็นแล้วยูทูบเบอร์
แต่เป็นคนหัวไวนะ
เก่งมากเลย
หัวไวใช่
กำลังแป๊บนึงเหงื่อออก <laughs> มีสติเหรอ เพราะว่ามันเริ่มใกล้นิ้วตัวเองเรื่อยๆแล้วต้องทำได้ว่าทำได้ โอเค
เดี๋ยวหั่นเสร็จให้กินเองเลย
อุ้ยเอาค่ะอยากกินอยากกิน
เดี๋ยวไปนั่งกินเองด้วย
ผ่าน
เอาผ่าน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 
<laughs> ก็วันนี้นะคะภารกิจเสร็จแล้วเป็นยังไงไหมคะเอวาเก่งไหมคะพี่เบียร์
ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถือใช้ได้
เอ๊ะแต่ว่ายังเหลือภารกิจอื่นอีก
เป็นน้องสาวพี่อ่ะ ต้องเอา ของไปแจกให้คนที่เขาน่าจะอยากกินและไม่เคยกินด้วย
อ๋อ
เมื่อกี้เอวาทำนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำมาเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเอาไปแจกเขาดีกว่า
งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปที่สำนักงานเขตจตุจักรกันนะคะ เขตจตุจักรไปแจกของให้คนที่อยากทานอาหารแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะ
ใช่
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราจะไปแจกเยอะแค่ไหน
ครับ โอเค
ก็ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะกับที่สำนักงานเขตจตุจักรนะคะ วันนี้เราก็จะเอาของมาแจกพี่ๆ
ครับ
พี่ๆเขาสำคัญมากทำให้บ้านเราประเทศเราสะอาด ถ้าไม่มีพี่ๆเขาป่านนี้ก็จะมีถนน ไม่ใช่ถนนด้วยมีขยะเกลื่อนถนนไปหมด
ขยะก็จะเละเหมือน
ใช่ค่ะ
ประเทศไม่พัฒนา
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็วันนี้นะคะ เราจะมาแจกก็คือหมูย่างที่ว่าเป็นคนหั่น
กล้ามขึ้นเลยเนี่ยกล้ามขึ้นเลยนะ
จะบอกว่ามีทั้งหมดกล้ามขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเอาของมาแจกพี่ๆเขาพี่ๆยืนรออยู่ข้างหลังแล้วค่ะ
ครับ
จะบอกว่าอันนี้นะคะเอวา Photoshop แล้วก็ทำเองหมดเลยนะ หารูปพี่เบียร์มาจากในเน็ตนะคะ หนู Photoshop เก่งไหมคะพี่เบียร์เนี่ย
รูปแบบ
แล้วหนูก็ปริ้นเองหาโฟมมาติดเอง
ประมาณ สองปีที่แล้วสามปีที่แล้ว
<laughs> ก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ แล้วก็ทางทีมงานทุกคนนะคะที่ทำงานหนักเพื่อที่ทำให้ประเทศของเราเขตจตุจักรและประเทศของเราที่แบบทำให้บ้านเมืองของเราสะอาดแล้วก็น่าอยู่นะคะ แล้วก็รู้ว่ารู้ว่าเป็นงานที่หนักมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะเจอความลำบากเยอะโดยเฉพาะเรื่องเรื่องของโควิดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้จากใจจริงนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะหนูเชื่อว่าฟ้าหลังฝนต้องสดใสเสมอ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ่อทำงานตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมคงไม่ได้มีอะไรพูดยาวคงจะพูดสั้นๆเรื่องสุขภาพนะครับ เนื่องจากพี่ๆเนี่ยทำงานแล้วก็แน่นอนเมื่อกี้น้องเอวาบอกแล้วเรื่องโควิดนะครับเอ่อมันเขาเรียกอะไรอ่ะพี่ๆทุกคนทำงานเสี่ยงต้องพูดงี้กันนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพทุกคนด้วย ถ้ามีโอกาสจะแวะมาหาใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ก็วันนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าพี่ๆเนี่ยก็คือทำงานหนักให้พวกเรา ก็เดี๋ยวยังภารกิจไม่เสร็จนะคะเพิ่งผ่านไปแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าพี่เบียร์จะพาไปทำอะไร ไปดูช่องพี่เบียร์ใบหยกต่อนะคะ
เออแต่ผมก็งงเนาะช่องน้องก็คนตามเยอะกว่าแต่ก็บอกให้กดช่องน้อง ตามนั้นแล้วกันตามมากดช่องเอวาเยอะนะครับ
อย่าลืมนะคะกด subscribe like comment share แล้วก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกันนะคะ ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ไปดูภาคสองที่ช่องพี่เบียร์นะคะว่าพี่เบียร์จะพาเอวาไปลำบากที่ไหนอีก
ใช่
เพิ่งทำ
ใช่
คอหมูย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องนี่คือโหดมากแล้วอะแล้วยังจะพาไปที่ไหนอีก
น้องงงว่าทำไมต้องสร้างความลำบากให้ฉันด้วย
ใช่ ตอนแรกคิดว่าล้อเล่นทำจริงค่ะทุกคน ก็เป็นว่าไปดูช่องพี่เบียร์ใบหยกต่อเลยนะคะ เจอกันค่ะ <laughs>